แตงกวา เดี๋ยวต้องไปเอาอีกคนนึง อันนี้แตงกวา
หมดเวลาท่านผู้ชมไม่ได้ถ่ายใครเลย เพราะว่า เรามาช้าแล้วก็น้องต้องเข้าไปปฐมนิเทศนะฮะมันจะเกินเวลา ตอนนี้เขาต้องเข้าห้องปฐมนิเทศก่อน รู้สึกว่าจะต้องเปลี่ยนชุดแล้วด้วย โอ้ไอชุดสวยๆเราเลยไม่ได้ถ่ายเลย คนนี้สวยคนนี้สวย มาถ่ายรูปหน่อยไม่ถ่ายเลย สามภาพหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอีกรูปครับหนึ่งสอง หนึ่งสองสามโอเคครับ ไม่มีเวลาสัมภาษณ์กันเลย สวยคนนี้ ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่าเผื่อสัมภาษณ์ ตรงนี้ดีกว่า นี่ ตรงนี้เลย อ๋อตอนนี้เขาให้ทานข้าวนะฮะเขาให้ทานข้าว นี่ยูเวอร์เฟิร์นคนนี้ยูเวอร์เฟิร์น เขาจะต้องทานข้าวแล้วก็ อ่า ไม่ได้แล้วต้องกลับไปที่เดิม <laughs> เขาจะทานข้าวกัน เขาจะทานข้าวแล้วก็ปฐมนิเทศโอ้เรามาช้าเลย
น้องเอาไปครบห้าใบยังคะ โทษเอาไปครบห้าใบยัง เต๋า ดูแท็กก่อนแท็กครบหรือยัง เกินห้าหรอ
<coughs>
ไปเปลี่ยนชุดแดงชุดแดง
สวัสดีคุณวินัยสวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยอ่า เอฟ ซี สาวน้อยมาชมสาวงามก่อนนะฮะมาชมสาวงามก่อนดู ยูเฟิร์นรูปหนึ่ง อีกรูปหนึ่ง โอเค ยูเฟิร์นคนนี้สวยนี่นี่คนที่ผมถ่ายรูปเนี่ย นี่ตัวเต็งเลยนะท่านผู้ชม ไม่ได้สัมภาษณ์เลยเพราะว่าเวลามันติ้วแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะมีกิจกรรมนะฮะหลังจาก รายงานตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องไปกินข้าว แล้วก็ทำปฐมนิเทศ ปฐมนิเทศแล้วเขาจะออกไปสระบุรีนะฮะไปสปอนเซอร์ที่สระบุรี ส่วนเราไม่ได้ตามไปนะครับเรามาเก็บภาพได้บางส่วนเท่านั้น เพราะเรามาช้าเราก็เลยได้เก็บภาพน้อยมาก ไม่ได้ถ่ายน้องพลอยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนชุดเป็นชุดทะมัดทะแมงอ่ะชุดสวยๆอ่ะเขาจะต้องถอดแล้ว อันนี้คนนี้ฟ้าใสเนี่ยคนนี้ป๊อปคนนี้ฟ้าใสนะเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องเป็นชุดทะมัดทะแมงเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องไป ชุดสวยแหละแต่ว่าทะมัดทะแมงหน่อย เพราะเดี๋ยวเขาจะต้องไปพบสปอนเซอร์นะที่สระบุรี เนี่ยทีมทีมงานกระโปรงกระเป๋ามาแล้วเนี่ย อ่าคนเสื้อชมสีส้มนี้ชิงหลิวเนี่ยครับสวยคนนี้สวยมากชิงหลิว ไม่สวยวะ โอ้มันมืดอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอถ่ายว่าจะได้ถ่าย ใครบ้าง สัมภาษณ์สักคนยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยเพราะว่ามาถึงเขากำลังเข้ากองแล้ว ตรงนี้เลย หันหน้ามา แค่หันหน้ามาสองภาพเลยนั่นแหละหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเค อุ้ย มาเขาเข้ากองแล้วถ่ายไม่ทันแล้ว ต้องถ่ายลูกสาวเนี่ยน้องพลอยไปไหนเนี่ยอยู่ข้างใน ชิงเหลียว ชิงเหลียว สามภาพสามภาพหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามลูกหนึ่งสองสามโอเค อ่าถ่ายชิงหลิวแล้ว เดี๋ยวรอเขาปฐมนิเทศเสร็จ อาจจะได้ถ่ายหรืออาจจะไม่ได้ถ่าย อาจจะได้สัมภาษณ์หรือไม่ได้สัมภาษณ์เดี๋ยวไม่ทราบนะ
เสร็จแล้วออกมานี่ด้วยนะ เปลี่ยนเปลี่ยนเสร็จแล้วเดินออกมานี่ด้วยนะ
ขึ้นสัญญาณเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบโอ้โหขึ้น หนึ่งพันแปดสิบ ไม่ทันลืมกด ไม่เป็นไรแต่ว่าเจ็ดร้อยยี่สิบก็ชัดแล้วนะ
เชิญค่ะมาเลยกระเป๋าอยู่ไหน โอเคเอาก่อนรับแขก
อ๋อนี่ น้องซารีน่า ทุกคนก็ต้องรีบเข้ากองนะเพราะว่า เขาถ้าเข้าช้าเนี่ยเขาจะโดนหักคะแนนเพราะเป็นการเก็บตัว เข้ากองวันแรกครับนี่เหมือนกับ เข้ากองใหญ่เลยนะกองมิสแกรนด์ไทยแลนด์เลยนะ ทำแบบคล้ายๆกันเลยนะฮะ มิสแกรนด์สระบุรีกรุงเทพเนี่ยเขาจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายลูกสาวนะน้องพลอยสวยมากแต่ว่าเข้าไปข้างในแล้ว ขายของเก่งสุดๆ โอ้คนนี้ดอกทานตะวันเต็มหัวเลย ชื่อยังจำไม่ได้ ยังยังจำชื่อคนไม่หมดเลยฮะรู้จักไม่กี่คน
แต่ทีนี้หนูกำลัง กำลังว่าเราจะไปหาของ ไปแล้วต้องเราต้องไปไล่หาของก่อน ว่าอันไหนที่จะต้อง
ตอนแรกว่าจะไม่มานะท่านผู้ชมเพราะตื่นไม่ทันเช้าไม่ชินตื่นเช้า แต่ก็โอเคดูจากไลฟ์สดกองแล้วยังมาทันอยู่นะครับก็เลย มามาเก็บบรรยากาศให้ชมสั้นๆ อันนี้ เอฟ ซี มาให้ของให้ของนะฮะ เอฟ ซี มานะครับ เหมือนวันนี้เข้ากองมันเลทกันนะฮะแต่ละคนเข้าช้าเนี่ย ก็ ต่อแถวยาวกว่าจะเข้ามาแต่ละคนแต่ละคนก็ต้องมา present ตรงด้านหน้าทางเข้าอ่ะ
น้องๆเข้าด้านในนะครับเข้าด้านในได้แล้วนะครับ
เนี่ยเขาเรียกเข้าแล้ว
พี่เลี้ยงของจิจิเอ่อ อ๋อของมะลิครับเอาของหน่อย